เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับประกาศศักดาคว้าแชมป์สโมสรโลกได้เป็นครั้งแรก และนี่ก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแมนซิตี้ในยุคเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคือหนึ่งในยอดทีมที่ดีที่สุดตลอดกาลเท่าที่โลกนี้เคยมีมาครับ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับในเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในปีนี้นะครับปรากฏว่าคู่ชิงครับเป็นเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเจอกับทีมอย่างฟลูมิเนนเซ่ครับทีมแชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรสครับนะครับปรากฏว่าในเกมนี้นะครับทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังครับเอาชนะฟลูมิเนนเซ่ไปแบบสบายๆครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับโดยสี่ประตูที่แมนซิตี้ยิงได้นะครับได้จากทางจูเลียน อัลวาเรสครับคนเดียวสองประตูเลยครับนาทีแรกแล้วก็นาทีที่แปดสิบแปดครับแล้วก็มีนักเตะอย่างคางฟลูมิเนนเซ่ครับยิงเข้าประตูตัวเองไปด้วยครับในนาทีที่ยี่สิบเจ็ดและอีกหนึ่งประตูที่แมนซิตี้ยิงได้ได้จากฟิลโฟเดนในนาทีที่เจ็ดสิบสองครับจบเกมนี้แมนซิตี้ครับประกาศศักดาคว้าแชมป์สโมสรโลกได้เป็นครั้งแรกด้วยการเอาชนะฟลูมิเนนเซ่ไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ และนี่นะครับก็คือครั้งแรกของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับที่สามารถคว้าแชมป์สโมสรโลกได้นะครับนี่เป็นการตอกย้ำเป็นการประกาศศักดาอีกครั้งหนึ่งครับว่าพวกเขาคือโคตรทีมนะครับในฤดูกาลนี้นะครับสามารถกวาดมาแล้วห้าถ้วยด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่ถ้วยพรีเมียร์ลีกครับถ้วย เอฟ เอ ครับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ถ้วยยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับและล่าสุดนะครับถ้วยสโมสรโลกพวกเขาก็สามารถคว้าแชมป์ได้ครับปีนี้คือปีทองอย่างแท้จริงเป็นปีที่พวกเขาประกาศศักดาให้ทุกคนได้รู้ว่าพวกเขาคือหมายเลขหนึ่งของโลกณเวลานี้ครับ ส่วนนักเตะอีกหนึ่งคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพราะปีนี้ก็ปีทองของเขาเหมือนกันนะครับนักเตะอย่างโรดรีมิดฟิลด์ตัวกลางที่ว่ากันว่าดีที่สุดของโลกณเวลานี้นะครับปีนี้ครับกวาดรวดห้าแชมป์ตามที่เรียนไปนะครับนอกจากนี้นะครับรางวัลส่วนตัวนะครับเขายังได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ นะครับเขาเป็นผู้เล่นที่ทรงคุณค่าของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นผู้เล่นที่ติดทีมยอดเยี่ยมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับของทัวร์นาเมนต์เนชั่นลีกครับทีมชาติก็ได้ด้วยนะครับและล่าสุดครับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับนี่คือความสุดยอดครับของนักเตะอย่างโรดรีครับขอปรบมือดังๆเลยครับสุดยอดจริงๆครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้กับปี สองพันยี่สิบสาม คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในทีมนี้นะครับคิดว่าเห็นด้วยกับคำพูดของผมไหมครับว่านี่คือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดตลอดกาลเท่าที่โลกนี้เคยมีมาครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับแมนซิตี้ทีมนี้คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Suzuki จัดหนักจัดเต็มนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีนะครับ Suzuki Triple Bonus Deal นะครับออกรถยนต์ Suzuki ในวันนี้ คุณมีโอกาสลุ้นโบนัสใหญ่ถึง สาม ต่อด้วยกันครับ สาม ต่อที่ว่านี้มีอะไรกันบ้างครับ ต่อที่ หนึ่ง ครับผ่อนสบายๆครับเพราะว่า Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง สอง ปีด้วยกันนะครับ ส่วนต่อที่ สอง ครับมอบส่วนลดเพิ่มเติมอีก หมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนครับ ส่วนต่อที่ สาม ครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยละครับสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับดิวจัดเต็มแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นใกล้จะหมดแล้วนะครับรีบๆกันหน่อยนะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ